สวัสดีครับเพื่อนๆครับ พามาดูบรรยากาศตอนเช้าครับ ออกมาทำงานแล้วก็มาดูบรรยากาศครับ กำลังสร้างถนนครับ ถนนสายนี้ ดูบรรยากาศสร้างถนนกันนะครับผม ตอนเช้าเนี่ยวันนี้อากาศดีมากเลยครับ โอ้โห ทำงานกันเลยนะครับ ถนนกำลังเริ่มสร้างนะครับ ใครจะผ่านไปผ่านมาก็ระวังด้วยนะครับผม เช้า สุดยอดเลยครับ วันนี้เอามาปะยางครับ เตรียมไว้ เอาไว้สำรองครับ ไปไหนมาไหนถ้าไม่มียางสำรองยางอะไหล่ก็ลำบากนะครับผม วันนี้อากาศดีมากเลยครับ ไม่มีแดด ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ดู เช้าๆมาก็ต่างคนต่างออกไปทำมาหากินครับ มีงานอะไรก็ทำไปครับ ยอดเลยนะครับผม มาดูรถแมคโครครับวันนี้ โอ้ กำลังสร้างกำแพงครับ สร้างถนนใหม่ครับ เป็นสี่เลนครับ ทีนี้ก็เจริญครับ เจริญ ดูครับวันนี้ ทักทายกันแค่นี้ก่อนนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ